ของฉันเอง ฉันอาจจะเคยได้ยินมาว่าชีวิตมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรกูไม่เชื่อ <laughs> ดำเนินชีวิตแบบที่ศึกษามาก่อน เพราะไอการเชื่อคนง่ายก็เป็นหนึ่งในฝั่งของ reactive ก็คือเป็นฝั่งที่ ถูกฝึกมาแล้วให้เชื่ออย่างอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้ใช้สมองพิจารณาสิ่งที่เชื่อเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นฝั่ง proactive ก็คือฝั่งที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองจะพิจารณาอย่างมากได้ยินได้ฟังอะไรก็จะ แยกแยะวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้สิ่งที่ได้ยินจริงหรือไม่ไอ้สิ่งที่ เขาบอกเขาแม่งใครอะไรเงี้ยมันสำเร็จแค่ไหน มันเป็นใครอะไรเงี้ยอย่าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนที่ผมทำการ ทำงานชิ้นหนึ่งอยู่แล้วผมต้องรีเสิร์ชอย่างหนักมาก ทีมงานก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขามีเรื่องมาอย่างนั้นเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อะไรเงี้ย คือพอผมฝึกสมองจนมันเป็น auto ไปแล้วอ่ะผมก็แบบ มึงเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนวะ เขาที่พูดเนี่ยคือใคร มึงพูดมาลอยๆไม่มีหลักฐานอะไรมาวางตรงหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นระบบสมอง auto ของผมไปแล้วคือสื่อบอกอะไรผมไม่เชื่อ ใครบอกอะไรผมไม่เชื่อไว้ก่อนถามว่าทำไม เพราะเรารู้ว่าเวลาคนเอาเรื่องเราไปพูดมันพูดมุมเดียว ถ้าเขาเห็นผมด้านข้างเขาก็พูดด้านข้างเขาเห็นผมด้านหลังเขาพูดด้านหลัง คือ ทุกคน พูดความจริงแต่มันเป็นความจริงมุมเดียวมันไม่ใช่ความจริงอย่างครอบคลุม ถ้าเราไปเอาความจริงมุมเดียวมาเป็นสาระ นั่นเท่ากับว่า <laughs> เราไม่ได้ใช้สมองให้มันกว้างออกไปจนมองเห็นภาพรวมว่าจริงๆแล้วเรื่องมันมีความละเอียดอ่อนมาก แต่ด้วยความที่